สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาเบิงสิ่งมหัศจรรย์นะครับละลุครับพี่น้องนี่ละลุ อยู่เขาช่องตะโกนะครับ ก่อนสิขึ้นเขาช่องตะโกครับพี่น้อง มาจากสระแก้วอยู่ขวามือนะครับ นี่ครับละลุ ละลุนี่ก็แปลมาจากภาษาเขมรนะครับ ก็แปลว่าทะลุนะครับ นี่ครับพี่น้องส่วนสิเป็นจังใดนะครับไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดหุ่น วัวกระทิงไว้นะครับ นี่นะครับยินดีต้อนรับนะครับ นี่พี่น้องมาฮอดแล้วนะครับละลุ ละลุมองนี่ก็อยู่ มองโคกอีโดยพี่น้องก่อนสิขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ มาจากสระแก้วอยู่ขวามือ นี่ครับละลุก็เป็น ดินพี่น้องเป็นเสาดินเสาดินธรรมชาตินะครับนี่ เกิดจากการ กัดเซาะพังทลายของดินนะครับ ก็ให้เกิดรูปทรง แปลกตาสวยงามนะครับ นี่ครับมื้อนี้กับลุงจักร แวะมานะครับ มาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่สวยงามนะครับเป็นเสาดินธรรมชาตินะครับ เกิดจากการ กัดเซาะของ ดินนะครับของน้ำ นี่ครับส่วนมองนี้ก็อยู่มองเขาช่องตะโกนะครับ ก่อนจะขึ้นเขาช่องตะโกนี่ครับสวยงามอีหลี เนี่ยเป็นเสาดินครับพี่น้อง เกิดจากการ กัดเซาะของน้ำนะครับ นี่เป็นดินนี่พี่น้องนี่ นี่ครับมีรูปทรงแปลกตา นี่ เพิ่นกะผุก้อนไปตามธรรมชาตินะครับ นี่สวยงามนะครับ พุ่นมีหลายครับพี่น้องพุ่น เฮาเหลียวไปนี่ก็ งดงามนะครับ นี่ก็เปรียบเสมือนการเอา เสาดินมาตั้งไว้นะครับ นี่ แต่ว่าเพิ่นก็เกิดการกัดเซาะผุก่อนไปตามกาลเวลาครับพี่น้อง นี่สำหรับมองนี้ก็เพิ่นก็พัฒนาให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวพักรถนะครับ นี่ก็มาเที่ยวชมได้แล้วก็ ถือโอกาสพักรถไปในโต พุ่นครับพี่น้อง งดงามอีหลีนะครับ นี่มีหลายนะครับปุ่นยาวไปฮอดไอ้ขอบขอบทางทั้งพุ่นครับพุ่นน้ำขางทางนะครับ นี่ครับสำหรับละลุ ละลุนี่เป็นภาษาเขมรพี่น้องนะครับ แปลว่าทะลุนะครับ ถ้าภาษาส่วยภาษาเยอะละลุก็คือการคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับลุลุอ่าลุลุนี่ครับ ภาษาบ้านลุงจักเป็นเป็นภาษาเยอะคันละลุนี่ก็แปลว่าคลุกเข้าให้เข้ากัน <laughs> นี่ครับพี่น้อง สวยงามอีหลีนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้เด้อครับนี่ละลุ สิ่งมหัศจรรย์นะครับ ตามธรรมชาติ นี่ครับงดงามอีหลีก็เกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะครับ กัดเซาะดิน นี่ ดินก็สิเป็นดินเหนียว ดินเหนียวก็มีก้อนกรวด นี่ครับ เป็นดินเหนียวมีก้อนกรวดผสมนะครับ พ่อเจ้าถิ่นพี่น้องพุ่นน่ะเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นทักทาย <laughs> นี่ครับ สวยงามเดี๋ยวสิพาไปเบิงอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางพุ่นนะครับ นี่ครับพี่น้องหมองนี้ก็เป็นอีกหมองหนึ่งนะครับ อยู่บ่ไกลกันนะครับ นี่ก็ห่างกันจากจุดแรกก็ประมาณร้อยเมตรครับพี่น้องนี่ย่างมาทางนี้ก็สิมีอีกหมองหนึ่งนี่ลักษณะของการเกิดละลุนะครับ นี่ก็สิเป็นเสาดินนะครับ พี่น้อง เป็นเสาดินพังทลายลงมานะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ก็อยู่ใกล้ๆเขาช่องตะโกนะครับ ผ่านไปมากก็มาแวะเที่ยวได้นะครับ นี่เที่ยวชมความงามตามธรรมชาตินะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับการกัดเซาะของดินนี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ที่ลุงจักรขึ้นมายืนอยู่เทิงละลุนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่มองนี่ก็สิเห็นวิวงามนะครับ เฮาก็สิเหลียวเห็นเขาช่องตะโกคุณครับ ตอดยาวไปตามถนนนะครับ นี่ถนนหลักอยู่นี่ครับพี่น้อง ทางขึ้นเขาก็ยาวสามกิโลเมตรนะครับ ขึ้นไปแล้วก็สิไปสุดเขตบุรีรัมย์พอดี เป็นการเข้าเขตบุรีรัมย์นะครับ นี่งดงามแห้งนะครับ ก็เป็นเสาดินธรรมชาตินะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลุงจักรพายาวกับพาพี่พาน้องมาแวะเที่ยวชมนะครับละลุผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมได้นะครับ นี่สวยงามอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพายาวขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ